สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้นะคะเป็นวันหยุดยาวนะคะสามวันนะคะป้าหนาก็เลย จัด เตรียมทำอาหารอีกแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ไข่เจียวชะอมนะคะอันนี้กำลังทำมะเขือยาวชุบแป้งทอดนะคะเป็นมะเขือม่วงนะจ๊ะเพื่อนๆและแล้วก็เสร็จแล้วนะคะเราจะทานกับน้ำพริกกะปินะคะตอนตำน้ำพริก ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆพอดีได้มะเขือพวงมานะคะก็เลยนึกถึงน้ำพริกกะปิแล้วก็ได้ชะอมมาจากร้านเอเชียด้วยค่ะนะคะแล้วก็มีกระดูกหมูนะคะกระดูกหมูทอดนะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันเด้อจ้านะคะแล้วก็ radish ก็ซื้อมาจาก ห้างแถวๆนี้นะคะแล้วก็มีแตงกวาจ้ะถาดนี้นะคะน่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้กำลังอุ่นข้าวอยู่นะจ๊ะ ข้าวได้แล้วแล้วก็เราทำอีกเมนูหนึ่งนะคะเป็น ต้มจืดนะคะต้มจืดมะระนะคะใส่หมูสับ
มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะอันนี้เอาออกมาจากไมโครเวฟร้อนๆเลยค่ะ มะระยัดไส้นะคะแล้วก็ใส่กระดูกหมูด้วยค่ะทำง่ายๆเนาะ <laughs> ตามสไตล์ป้าหนา <laughs> เฮ็ดกับข้าวพวกเก่งเด้นะคะ วันนี้มีน้ำพริกกะปินะคะชะอมทอดนะคะแล้วก็มะเขือชุบไข่ทอดนะคะมี radish แล้วก็มีอันแตงกวาเด้อ แล้วก็ข้าวนี่โอ้ยขอกินเยอะๆหน่อยนะคะข้าววันนี้ โอ้ยหิวข้าวคักจ้ะรอจนห้าโมงแลงห้าโมงเกือบครึ่งละ เพราะว่าบ่ายโมงครึ่งทำกับข้าวยังบ่เสร็จเที่ยก็กินไอ้อย่างเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะจ๊ะ กินอีกทีประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าๆเนาะเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะจ้ะต้องกินอาหารให้ตรงเวลานะคะ มากินกันเลยเด้อเมนูน้ำพริกกะปินะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาว Bank Holiday นะคะเพื่อนๆหยุดสามวันจ้ะวันแรงงานนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะได้ชมช้าไปกว่านั้นนะคะเพราะว่าต้องตัดต่อก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนๆจ้ะอยากกินน้ำพริกกะปิค่ะเพราะว่าวันหยุดยาวนะคะเดี๋ยว <laughs> ถ้าเกิดหยุดแค่สองวันเนี่ย ปากมันอีบ่ให้กินกะปิเดี๋ยวกลับไปเฮ็ดงานแล้วมันอีแบบว่าเออยังมีกินกะปิอยู่จ้ะ เราก็เลยจัดเลยนะคะวันหยุดยาว อันนี้เป็นอ่าไข่นะคะ ชะอมชุบไข่ทอดนะคะเพื่อนๆนี่ แล้วค่อยก็จะเอาน้ำพริกกะปิราดลงไป ความสุขของป้าหนาคือการได้กินอาหารอร่อยอร่อยเด้อ อยากกิน พอดีไปเจออัน มะเขือพวงนะคะหรือบักแข้งบ้านเฮาเนาะ ก็เลยบอกว่าจัดเลยจ้ะนี่จ้ะ แต่เขาตั้งกล้องกันทางไหน ก็เลยเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆกินให้ดูจากคำสองคำนะจ๊ะนี่ โอ้ยกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวขาวเด้อโอ้ยน้ำลายแตก มาเลยค่ะคำแรกแหกมัน อื ม กับบักแตงก็แซ่บ มีกระดูกหมูอยู่หน่อยนึง เอาเข้าไอ หม้อทอดไร้น้ำมันเมื่อเช้านี่เออ เมื่อตอนกลางวัน คำนึง กินข้าวผู้เดียว แซ่บอยู่ ซดให้ดูจากหน่อยจ้ะ น้ำจืดมะระ ใส่กระดูกหมูแล้วก็หมูสับ กำลังร้อนๆเลย อืม เอาละจ้ะพี่น้องมาแค่นี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทานต่อก่อนเด้อ ขออนุญาตกินต่อก่อนจ้ะ กินบ่เบิดก็อีเก็บไว้กินมื้ออื่น <laughs> ได้ทำทั้งทีนะคะ ต้องเอาให้คุ้มเด้อจ้านะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า